สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจในรอบวันนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นในส่วนของรอบเที่ยงครึ่งนะครับยังไงใครที่เข้ามากดฟังกันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดปุ่มถูกใจหรือว่าปุ่มไลค์ให้ผมกันคนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปด้วยกันละกันนะครับใครกดแล้วเนี่ยก็ขอกราบขอบพระคุณมาก และสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมีอะไรมาฝากแฟนบอลของลิเวอร์พูลทุกๆท่านถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลพร้อมๆกันได้เลยจ้า ก็มาเริ่มต้นกับข่าวของพ่อลุยดิอัสก่อนเลยก็แล้วกันนะครับล่าสุดมีการยืนยันจากรัฐบาลโคลอมเบียถึงข่าวดีแล้วนะครับว่าในตอนนี้ช่วยพ่อลุยดิอัสได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหสำหรับข่าวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนบอลของทางสโมสรลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเลยนะครับในหลังจากนี้เนี่ยทางลุยดิอัสก็น่าจะกลับมามีกำลังใจในการเล่นฟุตบอลอีกครั้งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางพ่อของลุยดิอัสที่ชื่อว่าลุยส์มานูเอลอาร์สนะครับซึ่งก็คือพ่อของลุยดิอัสนั่นแหละ ถูกกองโจรที่มีชื่อย่อว่า ELN ลักพาตัวไปตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมานุ่นเลยนะครับซึ่งนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ ราวๆประมาณ 12 วันเลยนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการตามหาตัวกันอย่างจ้าละหวั่นเลยนะครับหลักๆก็จะเป็นจากรัฐบาลโคลัมเบียนั่นแหละที่เข้าไปบุกป่าฟาดง หาตัวพ่อของลุยดีอาส ในกลางป่ากันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันก็มีความคืบหน้าว่าก็ใกล้ที่จะเจอตัวแล้วนะครับแล้วก็มีการติดต่อเข้ามาของกลุ่มโจรเนี่ยว่าถ้าหากพวกเขาปล่อยพ่อของลุยดีอาสเนี่ยเขาอยากจะรับประกันความปลอดภัยของตัวเองนะครับซึ่งทางรัฐบาลโคลัมเบียก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับถ้าหากในตัวของพ่อลุยดีอาสก็ถือว่าโอเคนะครับและสุดท้ายนะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามันก็ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลโคลัมเบียว่าในตอนนี้เนี่ยได้สามารถช่วยพ่อของลุยดิอาสออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของพ่อลุยดิอาสในทันทีโดยเขานะครับบอกว่าขอบคุณพระเจ้าที่ให้โอกาสผมได้ใช้ชีวิตเป็นครั้งที่2ผมขอขอบคุณชาวเมืองบาลันคัสทุกๆคนขอบคุณครอบครัวและชาวโคลอมเบียที่ให้การช่วยเหลือและสนับสนุนครอบครัวของผมมาโดยตลอด ส่วนสำหรับในเรื่องของลุยดิอาสนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาแกก็ลงสนามในรายการยูโรป้าด้วยนะที่พ่ายแพ้กับตูลูสไปนั่นแหละซึ่งเมื่อคืนเนี่ยลุยดิอาสก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับยังไงก็หวังว่าในหลังจากนี้หลังจากที่เจอพ่อของเขาแล้วเนี่ยลุยดิอาสจะกลับมามีแรงกำลังใจในการลงสนามเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องและยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลได้แบบถล่มทลายเหมือนก่อนหน้านี้ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของคีวินเคเลเฮอร์กันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดแกก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าการที่ได้ลงเล่นในรายการยูโรปาลีกเนี่ยมันเป็นการช่วยพัฒนาฝีมือของเขาได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็สำหรับคีวินเคเลเฮอร์นะครับก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยแกก็เป็นตัวสำรองอย่างเบ็ดเสร็จให้กับไอซงเบเกอร์นะครับซึ่งเจ้าตัวก็น่าจะทำใจในจุดนี้ได้อยู่แล้วนะเพราะยังไงในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็โอกาสที่จะลงสนามก็ค่อนข้างยากนะครับแต่ในรายการพวกยูโรปาลีกหรือว่าคาราบาวคัพอะไรประมาณนี้เนี่ยยังไงคีวินเคเลเฮอร์ก็จะเป็นมือหนึ่งให้กับทีม ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยพ่ายแพ้กับตูลูสมันก็มีทางสื่อเนี่ยได้ไปถามเคเลเฮอร์นะครับว่าเขารู้สึกยังไงบ้างที่ในเกมนี้เนี่ยได้ลงสนามเป็นตัวจริงด้วยเคเลเฮอร์ก็บอกประมาณว่า สำหรับผมแล้วเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะในเรื่องการสร้างความเฉียบคมในการลงสนามแล้วก็มีการที่ได้โอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันสำคัญสำหรับการพัฒนาฟอร์มของผมผมแค่อยากจะลงเล่นในหลายๆเกมแล้วก็ทำผลงานให้ดีเพื่อที่จะพัฒนาต่อไปและรักษาความทะเยอทะยานในการเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้ด้วยความสัตย์จริงเคเลเฮอร์ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับก็สำหรับบทสัมภาษณ์ของเคเลเฮอร์นะครับถึงแม้ในตอนนี้เจ้าตัวจะยังไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกของลิเวอร์พูลนะครับแต่ถ้าหากมี passion แบบนี้นะครับก็ไม่แน่อนาคตนะในวันที่ไอซงเบเกอร์อายุมากขึ้นหรือว่าฟอร์ม drop ลงเนี่ยก็ไม่แน่แกอาจจะสามารถแย่งตำแหน่งมือหนึ่งจากพี่หมีของเรามาครอบครองก็เป็นได้นะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่ข่าวสารของโรเบโต ฟิมิโนกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดทางบ๊อบบี้เนี่ยก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่าในตอนที่เล่นให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยเขานี่แหละเป็นตัวกลางที่คอยประสานความสัมพันธ์ให้ระหว่างซาดิโอมาเน่และก็บังโมนะครับ ก็สำหรับข่าวนี้นะครับต้องขอย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ในช่วงที่สามประสานของสโมสรลิเวอร์พูลยังคงเป็นบังโมมาเน่แล้วก็โรเบโต ฟิมิโนอยู่นะครับ ในช่วงนั้นนะครับมันจะมีหลายๆเกมถ้าเพื่อนๆยังพอจำกันได้นะที่ทางบังโมเนี่ยมีอาการกระเฟียดกระฟัดแล้วก็ไม่พอใจกับฟอร์มของมาเน่นะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะก็มีหลายๆจังหวะที่ทางมาเน่เนี่ยก็มีอาการโหวกเหวกโวยวายไม่พอใจบังโมเช่นเดียวกันนะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาทางสื่อในซาอุนะครับก็สอบถามบ๊อบบี้ประมาณว่าคุณพอจะเล่าเหตุการณ์ที่คุณเนี่ยเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลให้เราฟังหน่อยได้ไหมในช่วงที่ซาดิโอมาเน่เนี่ยเขามีปัญหากับบังโมมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า โรเบโต ฟิมิโนก็ตอบประมาณว่าอ๋อสำหรับประเด็นนั้นหรอมันก็เป็นความจริงนั่นแหละทุกๆคนเนี่ยน่าจะเห็นจากภาษากายของเราทุกๆคนกันอยู่แล้วผมเนี่ยรู้สึกถึงความตึงเครียดผมคือคนที่คอยเชื่อมโยงระหว่างพวกเขาในเกมรุก รวมถึงบทบาทนักดับเพลิงคอยดับไฟในช่วงเวลาเหล่านั้นอีกด้วยสำหรับหลายๆคน คงคิดว่านี่เป็นความขัดแย้งระหว่างซาดิโอมาเน่กับบังโมและคิดว่ามันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแต่ผมรู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะต้องเกิดขึ้นอีกมันเป็นสัญชาตญาณและหน้าที่ของผมก็คือจะต้องช่วยคลี่คลายสถานการณ์ระหว่างพวกเขาระหว่างบังโมแล้วก็มาเน่ทั้งคู่เนี่ยก็มีปัญหากระทบกระทั่งมาโดยตลอดนั่นแหละโดยเฉพาะในเกมที่เราเนี่ยเจอกับเบอร์ลี่ทุกอย่างเนี่ยมันถูกถ่ายทอดให้ทุกคนในโลกเนี่ยได้เห็น โรเบโต ฟิมิโนก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังประมาณนี้นะครับโอ้โหก็สำหรับบทสัมภาษณ์ของโรเบโต ฟิมิโนก็ชัดเจนนะครับว่าไอ้ข่าวลือที่มันเคยออกมาในก่อนหน้านี้ว่าบังโมกับมาเน่เนี่ยไม่ค่อยสบอารมณ์แล้วก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันสักเท่าไหร่มันเป็นเรื่องจริงนะครับแต่ยังไงซะเนี่ยทั้ง3คนก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ถึงแม้จะไม่ชอบขี้หน้ากันแต่สุดท้ายก็สามารถพาสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์ได้แบบรัวๆเลยนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับในสปิริตของนักเตะลิเวอร์พูลทั้ง3คนนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่เจอร์เก้นคล็อปกันหน่อยดีกว่านะครับหลังเกมเนี่ยแกก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นได้ไม่ดีเลยนะครับในเกมที่แพ้กับตูลูสนะรวมถึงมีคลิปหลุดด้วยนะครับที่ทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยถึงกับหัวร้อนเลยนะหลังจากที่ได้ยินเสียงโฮเสียงเชียร์ของแฟนบอลตูลูสนะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับสโมสรลิเวอร์พูลเมื่อคืนก็ลงทำการแข่งขันในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกด้วยนะครับซึ่งประเด็นก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยดันแพ้ซะอย่างนั้นนะครับก็แพ้ไป3-2นะซึ่งในช่วงแรกๆของข่าวเนี่ยผมก็ใจผิดนะครับว่าตอนแรกลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเข้ารอบแบบ 100% นะครับแต่พอหารายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีเนี่ยยังนะครับจะต้องชนะอีก1นัดนะถึงจะการันตีการเข้ารอบแบบ 100% นะครับทำให้เกมเมื่อคืนเนี่ยทางเจอร์เก้นคล็อปก็ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนะครับแล้วก็ออกมาบ่นลูกทีมประมาณว่าเราเนี่ยไม่สามารถเสียประตูแบบที่เราเสียได้อีกประตูแรกสามารถเกิดขึ้นได้แต่หลังจากนั้นมันเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังด้วยสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันพื้นที่เราเปิดมากแนวรับสุดท้ายลึกจนเกินไปและโดนเกมสวนกลับเล่นงานพวกเขายิงได้5ประตูเสีย2ประตูและนั่นชัดเจนว่ามันไม่ดีเลยผลงานโดยรวมเราไม่ค่อยดีเราสมควรที่จะแพ้แล้วแหละเพราะพวกเขาเนี่ยชนะการต่อสู้ชี้ขาดเกือบทั้งหมด เรามีสถานการณ์มากเกินไปที่เราควรจะได้บอลแต่เราทำไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นเราเสียบอลอย่างง่ายดายและอย่างน้อย2ครั้งที่ผมเห็นนะ1ลูกคือประตูอีกลูกหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นประตูหรือไม่การป้องกันเนี่ยมันยังไม่ดีพอขณะที่ตูลูสพวกเขาต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่งและขอแสดงความดีๆกับพวกเขาด้วย เจอร์เก้นคล็อปก็บ่นลูกทีมเอาไว้ประมาณนี้นะครับซึ่งระหว่างที่ทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยกำลังหัวร้อนแล้วก็แถลงข่าวอยู่นะครับเขาก็ได้ยินเสียงโห่ร้องของแฟนบอลตูลูสที่อื้ออึงเข้ามาในไมโครโฟนรวมถึงห้องแถลงข่าวนะครับทำให้ทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยถึงกับหัวร้อนแล้วก็หันไปมองต้นเสียงนะครับว่ามันมาจากไหนแล้วก็ดูสีหน้าของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะครับก็ดูตามคลิปกันได้เลยนะ ก็ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันในรอบเที่ยงนี้นะครับก็ก่อนที่จะลาจากกันไปขอย้ำอีกสักหนึ่งรอบกันแล้วกันนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนี่ยทำคลิปคนเดียวก็ค่อนข้างที่จะยากนะกว่าจะหาข่าวมาแล้วก็เอามาเล่ากับทุกๆคนฟังกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับยังไงก็รบกวนคนละ1ทีกันแล้วกันนะครับสำหรับปุ่มไลค์นะแล้วสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมแล้วก็ขอลากันเลยกันแล้วกันนะครับขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีและสวีดัสครับ